สวัสดีค่ะทุกคนค่ะโอ้โหจะบอกว่าคน มหาศาล นัดกับน้องชายไว้นะน้องชายนี่ยังวนอยู่ยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยอาคารจอดรถเต็มจะบอกว่าเป็นครั้งแรกกับการมางานเกษตรแฟร์ค่ะทุกคนแล้ววันนี้คือวันที่7วันสุดท้ายเดี๋ยวเราเดินพาดูงานดีกว่าไป จะบอกว่าช่วงวันที่ผ่านมาถ้าเราดูแบบว่าต่อนะจะมีแบบศิลปินมาเดินว้ายแม่สวัสดีค่ะ ครัวบ้านเอค่ะครัวบ้านเอ จะบอกว่ามีแบบตึกส้มนะน้องๆแก๊งดูมันดีนะแล้วก็มีแบบศิลปินจากตึกฟ้าตึกเจมนะก็มาเดินแล้วก็หลายๆคนเลยค่ะมาเดินเล่นกันก่อนนั้นเนี่ยเยอะมากเลย มันกว้างมากอะ แล้วคนไม่ได้เรียนมอเกษตรอะแล้วคนไม่เคยมาตอนนี้งง มันไปไหนต่อแล้วน้องที่รออยู่ก็ยังไม่ได้ที่จอดรถเลย ต้นไม้ก็มีขายนะมีครบทุกอย่างเลยเมื่อกี้เราเดินผ่านก็เป็นแบบของใช้เครื่องมือการเกษตรแล้วก็เนี่ยต้นไม้ดอกไม้ไหนไหนก่อนมามีคนบอกว่าลองเดินโซนอื่นๆก่อนที่ไม่ใช่โซนฮิตอะไม่ค่อยมีคนแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยอะไร ช่วงเนี้ยที่มาเดินอ่ะดันเป็นช่วงที่งดเนื้อสัตว์ 100% เลย แล้วมาเดินงานเกษตรแฟร์ไม่กินอะไรเดี๋ยวไอตัวกินยังหาที่จอดรถไม่ได้เลยเดี๋ยวเรากินอะไรที่พอจะกินได้อันนี้เป็นแบบอารมณ์แบบขนม ชิมซะหน่อย จากคำที่เด็กๆคนเคยพูดกับเราว่ากวนขนาดนี้เป็นตีนไหมครับแหมแต่อันนี้มันไม่ใช่เท้านะมันอุ๊ยมันร้อนด้วยนะทุกคนนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมกันอุ้ยนี่มันไส้ข้าวโพด
เป็นไงฮะรสชาติ
โอเคนะหอม ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะหอมไม่หวานมากไส้เยอะโอเคเลย สะดุดร้านนี้เพราะว่าเห็นในตอเขาบอกว่า เก่งน้ำปิงเขาก็เดินผ่านมาแล้วนะจ๊ะ ขอสักแก้วค่ะอะไรอะลูก
มันเป็นวุ้นจากเมล็ดโอเอ๋วของภาคใต้ค่ะ ที่เดียวภูเก็ตเลย
เอาค่ะมันทำจากอะไรทำจากดอกบัวจริงๆหรอ
ทำจากกลีบดอกบัวค่ะ
ทำจากกลีบดอกบัว
ใช่เคี่ยวกับน้ำตาล2 วันนะคะ แล้วเราก็เอามาต้มใส่เลมอนค่ะ เพราะว่าตัวกลีบก็จะให้รสความฝาดใช่เราก็ต้องใส่เลมอนมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นค่ะ
แก้วเท่าไหร่ครับ
55ค่ะ
แก้วละ55 บาท
โอนไวๆสิแหมผู้หญิงโอนช้าจัง
เดี๋ยวสิ
คุณผู้ชายนี่โอนไว
ผู้ชายโอนไวอยู่แล้วเพราะว่าเขาขอแล้วโอนเลยเผื่อเขาไปจ่ายค่ารถค่าโทรศัพท์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ๋อเนี่ยโอเอ๋วมันคือวุ้นอย่างนี้วุ้นดุงดิ้งดุงดิ้งด้านบนเห็นไหม เปรี้ยวๆไม่หวานมาก ฉันชอบรสนี้เพราะฉันเป็นคนชอบกินมะนาวมาก อร่อยอร่อยอร่อย ไปเราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะโซนฮอตฮิตโซนนี้โซนนิสิตนะคนเยอะนี่ขนาดยังไม่5 โมงเย็นเลยปะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย4:30เขาบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สวยคุณมาเดินงานเกษตรแฟร์เพราะทุกร้านเขาจะเรียกว่าพี่คนสวย เรียกปุ๊บสวยปั๊บอุ้ยตายหน้าตาดีทั้งหมดเลยอ่ะ เอาเยิ้มเนี่ยชื่อมันน่าซื้อตรงนี้นี่แหละทุกคนคิดดีไม่ได้เลยอ่ะอะไรอ่ะ เห็ดเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอ๋อเห็ดย่างว่ะเห็ดย่างอ่ะฉันกินได้เห็ดอ๋อชีสมันยัดเข้าไปข้างในแล้ว ฉันหันไปเห็นลักษณะเขา
เรียกอะไรนะดุนละ
เกิดจะถามว่าดุนละเท่าไหร่คะ เซ็ตละเท่าไหร่นะคะ เอาอะไรก็ได้ที่หนูว่าอร่อยคละมาให้พี่หน่อยอร่อยทุกอย่างพ่อค้ายังดูอร่อยเลยอันนี้เรื่องจริงนะระหว่างเราเห็นบอยฟังคือถามสามีพี่บอยจะมาเดินงานเกษตรแฟร์ไหมชอบไม่ใช่เหรอเดินตลาดเขาบอกเอออยากไปก็เลยว่าเอ้ยแต่ว่ามันเดินเยอะนะเพราะว่าไม่มาเดินที่เพราะมาเดินมาถ่าย vlog ด้วยเขาก็คิดเว้ยเออนั่นเขาไม่ไปดีกว่า คิดในใจนะหันมายิ้มเนี้ยเออก็คิดว่าไม่ต้องมา
ทำไมโอนแพงจัง
ขอบคุณนะคะ เริ่มไม่สามัคคีนะพูดไม่พร้อมกัน
เอาใหม่ได้นะ
อุ๊ย ชีสยืดมาก
อ้าปากไม่เอาลิ้นได้ไหม
อร่อย อร่อย
ขอบคุณมากนะคะ
อร่อยเลยครับผมโอ้ยทุกคน ร้านนี้มันน่าซื้อจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย
ว้าว ถืออะไร ถืออะไร
พ่อค้าแน่นดิ <laughs> มีคนแซวบอกว่าจะกินน้ำหรือจะกินพ่อค้า
เดี๋ยวนะมันยังไงคือเพลงมันดึงดูดหรือ
เพลงมันดึงดูด นี่อ้าว หยอดด้วยขอเต้นด้วยได้ไหม เหนื่อยไม่พอแล้วเดินอย่างเดียวเหนื่อยไม่พอเต้นด้วย ร้อนไหมลูก มันจะเป็นลมพักก่อนนะโอ้โห นี่ไง ร้านนี้นี่เองในที่สุดเราก็เจอแต่เราจะต่อคิวกับเขาไหวไหม ดีครับไม่น่าไหวปล่อยเด็กๆสาวๆเขาต่อคิวกันดีกว่าไป เราเป็นพวกแม่ลูกอ่อนรีบกลับบ้าน อันนี้อะไรอ่ะ ทาโก้กินไม่เป็นอ่ะซื้อไปฝากน้องนาย อ่ะ
อันนี้เป็นทาโก้ไก่
อุ้ยร้อน หมูมีอะไรมั่งมีหมูมีไก่
อันนี้ไก่ชีสอันนี้กุ้งเทล่าครับผมข้าวหวาน
เอาไก่ชีสดีกว่า
หนึ่งนะครับ
หนึ่งครับก็ได้อย่างน้อยก็ต้องระหว่างยืนทาดูรอทาโก้แล้วก็ยืนมองฝั่งนู้นไปด้วย 5 <laughs> นาทีเหรอครับโอเคครับนี่น้องคนนี้ก็น่ารัก อ่ะได้ของฝากน้องชายฉันละระหว่างที่นางติดอยู่บนรถนางน่าจะหิวมากแล้วตอนนี้
บ่ายคลายเครียด
ดูตั้งแต่อะไรนะ
ตั้งแต่เด็กอะตอนเวลาไม่ไปโรงเรียนอะไม่สบายก็ดูช่องเวลาบ่าย 2อะไรแบบเนี้ย
นี่ขนาดไปดึงหน้ามาแล้วนะยังรู้สึกแก่เลยอ่ะ แล้วขายของเก่งมากก็เดินมาพี่ชมพู่ซื้อหน่อยครับแล้วฉันก็ไปกินของหวานก็ต้องแวะอะ
ระหว่างวิ้งแซบ กับแม่ค้าใครแซบกว่ากัน
นั่นไงเนี่ยแล้วก็ว่าแต่ฉันหาแต่ร้านผู้ชายแกก็ถ่ายแต่ร้านผู้หญิง โอ้ยไม่ถึงไม่ต้องใส่ละโซน B โซน A อ่ะ
พอเรียกชื่อปุ๊บแวะทุกร้านเลยนะ
หมด เอออามา ใส่ถุงได้ค่ะ เอ็มก็ได้ลูก
ระหว่างหมูกรอบเนี่ยครับแม่ค้ามีแฟนยังครับ
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ถามก็ถามเออทำไมหมูถึงกรอบขายยังไงเป็นแม่ค้ามีแฟนอะไรเอ้า
อ๋อโอเคแล้วขาย SML มีไลน์ไหมครับ
เอ๊ะไม่เกี่ยวละ ร้านนี้พ่อค้าหล่อจังเลยเว้ยเฮ้ยสวัสดีครับลูก นี่เฮ้ยเพลงมามันต้องเต้นด้วยดิไปไปเอออ่ะจ้ะจ้ะ เขาเต้นยันใน TikTok ยันหน้าร้านเขาก็ไม่หยุด
พี่พ่อทานอะไรดี
เอากุ้ยช่าย
ทานอะไรดีครับแบบมีแป้งบางๆให้เลือกเลยฮะ
เอากุ้ยช่ายอย่างเดียว
ได้เลยครับ
โอ้ย
ระวังเอวหวานนะครับ
เอ้ยเฮ้ยหล่อขึ้นนะเนี่ยเอ๊ เป็น3กล่องเท่าไหร่3กล่อง100 3กล่อง
ไม่เอาครับฝากให้พี่ผู้เอวหวานบ้าง
ไม่เอาซื้อ การที่ให้พี่ในครั้งนี้ขอให้หนูขายดีเป็นร้อยเท่าพันเท่านะลูก ขอบคุณครับ พี่โดเขาบอกว่าถือร้านกุ้ยช่ายร้านนี้แล้วเอวต้องหวาน โอ้แล้วเอวก็ไม่ค่อยดีลูกก็ลูกสองแล้วด้วยโอ้โหคุณพระคุณเจ้าขายดีขายดีไม่เจอนานหล่อขึ้น อ่ะเอากล้องร้านหนูกล้องร้านหนู
ใช่
โอ้โหทุกคนมาตั้งแต่บ่าย 3กว่าจะได้ที่จอดแล้วก็กว่าจะเดินน้องชายฉันยังไม่ได้เข้ามาเดินเลยก็คือติดอยู่ในรถแล้วเดี๋ยวหาจุดรับกันละ สิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมเลยนะทุกคนก็คือรองเท้าที่เหมาะสำหรับการเดินแล้วชมพู่ก็ไม่แนะนำสำหรับมีเด็กเล็กหรือว่าคนสูงอายุมากๆที่ต้องเดินเยอะๆมาได้นะแต่อาจจะหาจุดแต่ตรงนี้มันเป็นโซนตลาดน้ำให้เขานั่งรอแล้วเด็กวัยรุ่นที่พอจะเดินไหวก็ลุยไปแล้วก็กลับมารับผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆอะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่าเพราะว่าพื้นที่มันแบบกว้างมากนี่เราเดินยังไม่ครบเลยนะ
ใช่
เราเดินกันแค่โซน A B แล้วก็ M แค่นั้นเองแล้วเราก็ทะลุผ่าน D ไปนิดหน่อยก็โอ้โหแค่นี้ก็กลับบ้านเถอะพวกเรากลับบ้านเอาล่ะมาปิดกันนะวันนี้วันที่ 7 ก็คือเป็นการวันสุดท้ายเลยนะคะของเกษตรแฟร์นะคะถามว่าปีหน้าถ้าจัดมาอีกได้ไหมมาอีกได้เพราะว่าของกินเยอะมากแล้วก็สนุกมากแต่อย่างที่บอกเตรียมตัวให้พร้อมเท่านั้นเองก็ดูดิฉันซีนี่ถือไม่ไหวแล้วนี่อยากซื้ออะไรอีกหลายอย่างนะแต่ว่าหนักมากไม่ไหวละเอารถเข็นมาดีกว่านะคะขอบคุณที่ติดตามไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ กล้ามขึ้นอะ